ตัวพู้นที่สีขาวๆ ปุยๆ นั่นแหละ ตัวนั้นเพิ่งออกมาจากป่าครับ หายไปเดือนกว่าๆ ครับ หูขาวครับ รุ่นเดียวกับบักจอบหลอย บักจอบหลอยหูแดงครับ นั่นคือก็สิแบ่งกลุ่มแล้วครับ บักหูขาวก็สิมาคุมกลุ่มนี้ บักจอบหลอยสิคุมไก่ต่อครับ ตัวแม่ไก่ต่อครับ อันนั้นแนมไกลๆ ก็จะเห็นแต้มหูขาวครับ ตัวนั้นครับ ครับ หางไชก็กับหางใบพัดเบิ่งเห็นชัดครับ แต่ว่าหูขาวอีกตัวหนึ่งตัวน้อย เมื่อวานเมื่อก่อนเห็นมา มื้อนี้บ่เห็นแล้วครับ จักไปไสครับ ครับ เพิ่นเปลี่ยน เพิ่นเปลี่ยนแถวนี้ครับ ตัวนี้ครับ นั่นครับ อันนี้ก็หัวแลงมากินข้าวเปลือกครับ ก่อนขึ้นคอนครับ ของหูขาวตัวน้อยนั่นก็อีกกลุ่มหนึ่งครับ สิมีตัวแม่อยู่นำประมาณห้าตัวครับ ตัวนี้กลุ่มใหญ่ครับ ก็ขอบคุณ อ๋อ นะ บินขึ้นมาครับ ตกใจกันล่ะ ก็ทยอยมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับ มาจากป่าครับ ทยอยขึ้นมาครับ กินข้าวเปลือกครับ ก่อนขึ้นคอนครับ ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาชมทางช่องยูทูบประเด็นจินพละครับ กราบขอบคุณหลายๆ ครับ ก็เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ พ่อเป็นไก่ป่าร้อย แม่เป็นไก่ต่อครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาชมทางรายการ ทางช่องนี้ครับ ทางช่องยูทูบครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนำเด้อครับ